5 วิธีแม่ท้องลดอาการท้องแข็ง Family Man คุณพ่อมือใหม่ อาการท้องแข็งนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น เกิดจากแม่ไม่แข็งแรง สุขภาพไม่ดี มีโรคเบาหวานหรือความดันสูง หรืออาจเกิดจากความไม่แข็งแรงของมดลูก การบีบรัดตัวของมดลูกเป็นต้น แต่สาเหตุที่พบมากที่สุดยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากอะไร ดังนั้นหากมีลักษณะอาการท้องแข็ง คุณแม่มีวิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นดังนี้ครับ 1. อย่าลูบท้อง อย่าจับท้องบ่อยเกินไป ถึงแม้ว่าการลูบท้องจะเป็นหนึ่งวิธีที่ช่วยกระตุ้นพัฒนาการของลูกน้อยในครรภ์ได้ แต่ในช่วงใกล้คลอดนั้น อย่าเพิ่งเอามือไปสัมผัสหน้าท้องบ่อย เพราะมดลูกเป็นอวัยวะที่ประกอบด้วยกล้ามเนื้อมากมาย และไวต่อการกระตุ้นมาก การที่คุณแม่เอามือไปจับลูบท้องไปมา จะทำให้มดลูกแข็งตัวขึ้น เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้แม่ท้องรู้สึกท้องแข็งบ่อยขึ้นนั่นเองครับ 2. ห้ามกลั้นปัสสาวะ ตำแหน่งของกระเพาะปัสสาวะอยู่ที่เดิม แต่ตอนนี้ถูกมดลูกที่เริ่มขยายขึ้นมาเบียดแย่งพื้นที่ ยิ่งท้องโตขึ้น กระเพาะปัสสาวะก็จะถูกเบียดลงเล็กลงเรื่อยๆ ทำให้คุณแม่รู้สึกปัสสาวะบ่อยขึ้น จนบางครั้งแทบไม่อยากลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ แต่การกลั้นปัสสาวะนั้นจะทำให้กระเพาะปัสสาวะโป่งขึ้น และไปกดเบียดมดลูก จนมดลูกมีความดันสูงขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณแม่ท้องแข็งบ่อยตอนกำลังจะปวดปัสสาวะ และเมื่อปัสสาวะออกมาแล้ว อาการปวดท้องก็จะบรรเทาลง ดังนั้นนะครับ หากปวดปัสสาวะห้ามกลั้นเด็ดขาดเลย เพราะนอกจากทำให้ท้องแข็งแล้ว ยังจะทำให้เกิดการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะอีกด้วยครับ 3. งดทำการบ้านช่วงท้องแข็งบ่อย ในช่วงที่คุณแม่มีอาการท้องแข็งบ่อย คุณหมอแนะนำว่าให้งดการทำการบ้าน เพราะการทำกิจกรรมจะไปกระตุ้นบริเวณปากมดลูก ทำให้มีการบีบตัวของมดลูกไปมา ถึงแม้ว่าจะค่อยๆทำอย่างนุ่มนวลก็ตาม เพราะหากคุณแม่ถึงจุดนั้นขึ้นมา มดลูกจะมีการบีบตัวเป็นจังหวะ และนอกจากนี้ในทางการแพทย์ยังพบว่าในน้ำเชื้อยังมีสารโพสตาแกลนดิน ซึ่งเป็นตัวการสำคัญของธรรมชาติที่ทำให้ปากมดลูกขยายตัวในระหว่างการคลอด ซึ่งอาจจะมีผลทำให้คลอดก่อนกำหนดก็ได้ครับ 4. ห้ามบิดขี้เกียจ ในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่ต้องการเวลาพักผ่อนมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ การได้นอนเยอะๆ จะช่วยให้คุณแม่ไม่ท้องแข็ง แต่เมื่อลุกขึ้นมาอย่าเผลอบิดตัวเลยนะครับ เพราะเมื่อเราบิดขี้เกียจ ช่องท้องจะมีปริมาตรเล็กลง ความดันในมดลูกจะสูงขึ้น ทำให้เกิดอาการท้องแข็งนั่นเองครับ 5. ระวังเวลาลุกขึ้นนอนลง เนื่องจากท้องจะมีอาการแข็งตัวบ่อย เมื่อคุณแม่ล้มตัวนอนบนเตียง หรือตอนนอนแล้วขยับตัวลุกขึ้นมาจากเตียง ก็จะเกิดอาการท้องแข็ง เพราะฉะนั้นเวลาจะล้มตัวนอนพักผ่อน ก็ค่อยๆตะแคงลงอย่างช้าๆ เวลาจะลุกก็ต้องพลิกตัวแล้วค่อยๆตะแคงขึ้นอย่างช้าๆเช่นกัน เพราะอย่าลืมว่าคุณแม่ยังมีลูกน้อยที่อยู่ในท้อง อยู่ในภาวะใกล้คลอดแล้ว อย่าใจร้อน ค่อยๆระมัดระวังดีๆครับ ถึงแม้ว่าวิธีเหล่านี้จะช่วยให้คุณแม่ลดอาการท้องแข็งได้ แต่หากคุณแม่มีอาการท้องแข็งบ่อย แล้วไม่ดีขึ้น และยิ่งถี่ขึ้น ไม่ได้แข็งเป็นบางจุด หรือรู้สึกแข็งจนแน่นหายใจไม่ออก จะต้องไปพบแพทย์โดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะว่าอันตรายมาก คลิปต่อไปนะครับ เราจะมาแยกระหว่างเจ็บเตือนกับเจ็บคลอดต่างกันอย่างไร คนที่ท้องอยู่ต้องดูเลยนะครับ และที่สำคัญยังจะมีคลิปประกันสังคมมาตรา 39 นะครับ กดกระดิ่งไว้เลย จะได้ไม่พลาดการติดตามครับ ขอบคุณมากครับ